อันกระผมนั้นปรากฏตัวเพื่อขัดขวางชื่อเสียงอันชั่วร้าย อันกระผมนั้นเผยกระจายชื่อเสียงแห่งความรุ่งโรจน์ความลุ่มหลง โหยหา ศรัทธา เกียรติภูมินั้นเป็นสากลคงอยู่ในมือเราและอยู่เหนือขอบเขตของจักรวาล กระผมขอสาบานว่าเกียรติภูมิและความรุ่งโรจน์จะอยู่คงชั่วกาลนิรันดร์ โดยอัศวินแห่งความรุ่งโรจน์อาร์เจนไทน์
อัศวินแห่งความรุ่งโรจน์เนี่ย พวกเขาดูเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตามตำนานเล่าขานถึงสัตว์ร้ายตนหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกของดวงดาว
ดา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 เดียวอย่าอย่าทำอะไรเขาเลย
นามของมันคือลากแห่งหายนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปอมปอมเนี่ย
มันมีเกล็ดที่แข็งแกร่งดังเกราะ มีข้ารับใช้ที่ทรงพลัง แต่กลับมีทวนหอกของอัศวินฝังแทงมันอยู่
ต่อสู้กับ monster งั้นเหรอ ฉันก็ทำได้นะ
งั้นเหรอ ดูท่าว่าเธอเองก็มีคุณสมบัติของอัศวินเช่นกันงั้นสินะ แต่ขออภัย กระผมมีชะตาที่ต้องออกเดินทางข้ามดวงดาวเพียงลำพัง ดุจดังกลีบกุหลาบ ฮะ ความศรัทธามิอาจทลายได้ ความมืดมัว จงทลายสิ้นณที่นี่ กระผมขอสาบานว่า จะทำให้ชื่อเสียงของความรุ่งโรจน์และเกียรติภูมิ ดังก้องไปทั่วทั้งจักรวาลตราบทลมหายใจ เพื่อเป็นเกียรติแด่ท่านไอเดรียล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
จนกว่าจะพบกับประกายแสงนั่นอีกครา กระผมจะปกป้องเกียรติภูมิ ในทุกหนแห่ง แล้วไว้เจอกันใหม่ ในที่ใดสักแห่งในจักรวาล ลาก่อนล่ะ
สรุปแล้วเขามาทำอะไรที่นี่นะ
จากที่ฉันดู ก็แค่อัศวินแห่งความรุ่งโรจน์ที่ผ่านทางมาน่ะ